เอ๊ะทรงนี้ แต่งตัวบ้านนอกแบบนี้ คุ้นๆแฮะ เดี๋ยวนะ
ยายออม
พี่ออม
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ต้องมาไหว้ฉันฉันไม่ใช่แม่ของเธอเธอก็แค่ของเก่าของตาบิ๊ก
โลกมันกลมจริงๆเลย อุ๊ย คุณแม่ ดูสิคะ มาร้านอาหาร สั่งน้ำเปล่านั่งตากแอร์หน้าด้านน่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะวัน
มันจะมากเกินไปแล้วนะ ดูการแต่งตัวสิบ้านนอก ดูสิโกรธจนแก่เลยอะ
เจอก็ดีแล้ว นี่ลูกสะใภ้ของฉันสวยกว่ารวยกว่าไม่กระจอกเหมือนเธอด้วย
คุณแม่ครับ มันเกินไปไหมครับ
หยุดได้เลยตาบิ๊ก นี่ออม ถ้าไม่มีปัญญาซื้อกินน่ะมากินของฉันนะ ของเหลือๆเนี่ยฉันให้ มามาแล้ว
คุณแม่คะ ต่างคนต่างอยู่ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกนะลูก คนกระจอกกระจอกอ่ะต้องสั่งสอนมันซะหน่อย
ใช่ค่ะพี่นิ้ง เกิดมาไม่เคยเจอพี่สะใภ้คนไหน ขี้งกและกระจอกขนาดนี้เลย
ได้ อยากมีเรื่องนักเหรอ ก็ได้ กระจอกละวัน เหล็กดัดฟันที่อยู่ในปากของเธออะเงินใคร
ทวงบุญคุณเหรอ
ยังไม่หมดนะ ไอโฟน สิบเอ็ด ที่เธอเห่าหอนอ้อนวอนให้ฉันซื้อให้อะเงินใคร
นี่มันมากไปแล้วนะ ถ้าเป็นคนซื้อให้ลูกฉันเองอ่ะอย่านะอย่านะ
อย่าล่ะคะคุณแม่อ๋อไม่ใช่คุณแม่สิ คุณยาย
โชคดีแล้วที่ตาบิ๊กไม่เอาเธออ่ะ
น่าจะโชคดีของหนูมากกว่า ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ วันๆไม่ทำงาน เอาแต่เกาะผู้หญิงกินไปวันๆ แต่จะโทษผู้ชายก็ไม่ได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน